สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับผมกับ Tip and Trick นะครับผม เราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับ Tip and Trick เนี่ย มันจะเป็นการแนะนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของโปรแกรมออกแบบนะครับ เช่นโปรแกรม Illustrator นี่แหละครับผม มันจะ เราจะมาแนะนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ ที่จะช่วยทำให้ เราเนี่ยสามารถทำงานได้เร็วขึ้นนะครับผม สำหรับ Tip and Trick อี พี ที่ ห้า นี้นะครับ <coughs> เรามาทำความรู้จักเครื่องมือ Eyedropper กันนะครับผม เครื่องมือตัวนี้แหละครับที่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็น shortcut คือตัว I นะครับผม มาแล้วเราก็มา รู้จัก เราเรามารู้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของ Eyedropper กันนะครับผม มาเริ่มกันเลยครับ ปกติเนี่ย Eyedropper เนี่ยมันเป็นเครื่องมือไว้สำหรับดูดสีนะครับผม อย่างสีแดงเนี่ยเราก็อยากเปลี่ยนสีตัวหนังสือให้เป็นสีแดง แล้วก็ใช้เครื่องมือ Eyedropper นะครับ มาดูดสีแดงเนี่ยก็จะกลายเป็นสีแดงไปเลย หรือถ้าเกิดสีเหลือง ก็ Eyedropper นี้เป็นสีเหลือง เราก็ใช้ Eyedropper ดูดสีเป็นสีเหลืองไปเลย แต่คราวนี้มันก็จะมีสีอยู่ประเภทหนึ่งนะครับ ที่ Eyedropper จะดูดสีไปไม่ได้ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำการตั้งค่าก่อน นั่นคือสีแบบ gradient นี้นะครับผม เราลองใช้ Eyedropper เนี่ย ดูดค่าสี gradient ปุ๊บ มันก็จะไม่เป็น gradient ให้เรานะครับผม นี่ก็เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเราไปดูสีเหลือง มันก็จะเป็นสีเหลืองให้เราได้นะครับผม คราวนี้ เราก็จะมีวิธีการที่สามารถตั้งค่าให้ Eyedropper ดูดสี gradient อย่างนี้ได้นะครับ เริ่มมาที่ แถบเครื่องมือนะครับ มาที่ Eyedropper Tool นะครับ กดปุ่ม Double Click ก็จะขึ้นหน้าต่างเป็นอย่างนี้มานะครับ ตั้งค่า Eyedropper Option เนี่ยนะครับ เรามาที่ Eyedropper Pickup นี้นะครับ คลิกที่ช่องแรกนี้ครับผม แล้วก็กดปุ่มโอเคครับ ลองมาดูนะครับว่า Eyedropper เราสามารถดูดสี ได้หรือยัง อ่ะ คราวนี้เรามาลบค่าสีตรงนี้ออกก่อนนะครับผม อันนี้ลองไปที่นี้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวไม่ใช่ครับ ลบออกไปเลยครับ อ่ะ แล้วมาที่ Eyedropper นี้อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็สามารถดูสีของเรา ได้แล้วนะครับผม อืมเอา อ่า นี่ครับ อันนี้ก็คงจะเหมือนกันนะครับผม ต้องลบค่าสีตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อจะมาดูสีตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ เป็นไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เท่านี้ Eyedropper ของเราเนี่ย ก็สามารถดูดค่าสี gradient นี้ได้นะครับ หรือถ้าเกิดเราอยากจะได้ค่าสีเฉพาะตรงนี้ เรากดชิปค้างไว้นะครับ แล้วกดคลิกเข้าไป เราก็จะได้ค่าสีเฉพาะส่วนมาครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิคอีกเทคนิคของ Eyedropper เหมือนกันนะครับผม ยังไงแล้วก็ลองเอาไปทำดูนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับการใช้ Eyedropper ครั้งนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดชอบยังไงเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับ Tip and Trick อี พี หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามด้วยนะกันครับ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ